มึงอะเป็ดไอสัตว์อย่ามาใกล้กู
อะไร
มึงอย่าดื้อกับกูมึงอย่าดื้อกับกู
ลุงอย่าเออ อ่า
กูเรียกนะกูเรียกนะ
ลุงลุงฟังก่อน
ถ้ากูตายถ้ากูตาย
ลุงฟัง แล้วถ้าผมตายล่ะ
ถ้ากูตายเอนโซเป็นแค่นั้นแหละ ฟัง
ไม่
ฟัง
ไม่
ฟังอ่ะอ้าวไอ้เหี้ย
ไม่แล้วถ้าคนอื่น เอ้ย
มันเสียงเบาจังวะ
กดเลยนะกดเลยนะ
อืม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 
นกกระปูตาแดงน้ำแมง
ไม่ผมเชื่อพี่ลิง
เอ้ยลุงลุงลุง
กระตาย
ไม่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 
ไปได้
เดินมาทำอะไรเยอะๆเนี่ยพอแมปเล็กกูก็เจอพวกมึงกันหมดเลยเฮีย
ไปไป
เชื่อกูดิฆาตกรมันอยู่ในกองหมู่นี่แหละกูเชื่อ
จริงผมเชื่อ
ลุงนั่นแหละไอ้เหี้ย
ผมเชื่อ
ลุงเป็นชัวร์
ลุงเลย
จริง คือพวกมึงไม่พากันทำภารกิจกันเหรอวะ
การทำ quest
ไอ้เฮียโซอย่ามายืนเนียงไอ้เฮีย
ว่าไป
เอ้ยแล้วมึงจะตามกูทำเฮียอะไรสัตว์
ลุงทำอะไรอะลุง ลุงทำอะไรอ่ะ
ไอ้เฮียอย่า
ลุงทำอะไรอ่ะ
ไอ้เฮียโซเป็นลิลิตอย่าไปอยู่ใกล้มัน
ไม่ถ้าผมฆ่าลุงได้ผมจะฆ่าไปแล้วหรือเปล่า
มึงเห็นคนเยอะมึงจะฆ่าทำไมล่ะไอ้เฮีย
อ่าลุงไปเที่ยวมารับดิอ่ะ
ไม่เอาไอ้สัตว์
แบบถ้าลุงตายถ้าลุงตายผมก็แบบบอกเลยผมเป็นเนี่ยแหละ
ไอ้นายช่วยกูด้วย
อะไร
เมื่อออกมาเมื่อเมื่อออกมาข้างนอกทำไมอ่ะ
อะไรลุง เอามาทำ quest ปัดขยะ
อ๋อนึกว่า quest สายไฟ
เฮ้ยจริงจริง
นกกระปู
วิ
ไม่เมื่อกี้อยู่
โอ้ตายสอง
มีใคร
กับเอนโซไม่มีใคร
ลุง
มีใครอยู่
ตาย
ไอ้ลุงไอ้ลุง
ล่าสุด
แปล
ไอ้ลุงไอ้ลุง
มีใครอยู่ล่าสุด
แปลกลุงแปลกลุงแปลกลุงแปลก
ไอ้ลุง ลุง
เอาพี่
ลุงอยู่กับไอ้นายล่าสุด
ไม่ไอ้นาย
ลุงแปลก
เธอพี่อยู่กับ
พวกอยู่กับพวกมึงกูหนีออกมาจากพวกมึงก่อนไอ้ควาย
ผมบอกเลย ผมบอกแค่นี้ ไม่ ผมอยู่ตรงกองตั้งนานละผมบอกเลย
กองไหนก่อนมึงอยู่กองไหนก่อนมึงบอกมามึงอยู่กองไหนก่อน
เอนโซแน่เลยเอนโซแน่เลย
ไอ้กองไอ้กองที่กวาดใบไม้อ่ะ
มึงอ่ะไล่กูตั้งแต่เริ่มแล้วไอ้เหี้ยกูเริ่มสงสัยมึงอ่ะ
ไม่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 ลุงเป็นลุงเป็น
กองใบไม้อ่ะมึงอยู่กับไอ้นายแล้วก็กูกูออกจากพวกมึงสองตัวกูออกจากพวกมึงสองตัวกูจำได้แล้วกูขึ้นไปข้างบน
ไม่ไม่ ลุงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงอย่ามาตอแหลไอ้เด็กขี้ตอแหลมึงพูดตาเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ไม่ ไม่ฟังผมฟังผม
มึงนี่แหละไอ้ตัวดี
เอ้ากดผิดนะ
มึงอย่ามาตอแหลกู
โหวตโหวตใครอะสรุป
ไอ้เด็กขี้ตอแหลมึงอ่ะไอ้โตไอ้ตัวดี
เรียบร้อย
พวกมึงอ่าแล้วแต่นะพวกมึงผิดหวังละพวกมึงอ่ะเลือกกู
สวยสวยสวย
แปลก
เรียบร้อยกูบอกแล้วไอ้ลุง
อีกแค่คนเดียวอีกแค่คนเดียว
อย่าเออ
เอ้ย โอ
ไอ้ลุ้ง
จบเลยเสียงเสียง
ไอ้ลูกแปะแม่งเล่นใหญ่สัตว์อะ
เสียงไม้โคตรบู๊อ่ะ
มึงเลยกูแต่เริ่มไอ้สัสกูอะ
ผมเป็นแบบฐานเตี้ยไงลุงผมว่าจะฆ่าลุงตั้งนานละ
เดี๋ยวรอบนี้พวกมึงได้เจอพวกมึงโหวตกูให้ภูมิใจเลยนะ
เฮ้ยใครชื่อน้องอ่ะ
<laughs> ได้เลย
ไอ้สัสทำไมมันต้องซ้ำซ้อนซ้ำซากวะ แล้วเดี๋ยวกูฆ่ามึงก่อนเลยเฮียเอนโซแค่นั้นแหละ
เฮ้ย เอ้ยเอ้ย
แล้วเดี๋ยวกูฆ่าเอนโซก่อนแค่นั้นแหละ
ลุงแป๊กลุงแป๊กลุงแป๊ก
แล้วเดี๋ยวกูฆ่าเอนโซก่อนแค่นั้นแหละ
ลุง
ถ้าผมตายก็รู้ใช่ไหมว่าใครฆ่าผม
สำหรับฆาตกรไม่ไปฆ่าเอนโซจริงไอ้สัส ช่วยด้วยครับ
เอ๊ะอันนี้มันทำไงนะ
อันนี้กูก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน
มันมันต้องเพิ่มเพิ่มลดลดเลยลุงให้มันแบบตรง
มาก็ไม่ได้เป็น
ไม่เป็นไหนเนี่ย
หนูไม่ได้เป็น
เยโซจับผิดกูอย่างเดียวเลยขอร้องละขอให้ทัน ขอให้ทัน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  ปิดไฟ
นี่ไงลุงแปลกเป็น
ๆเฮ้ยไอ้ เฮ้ย เฮ้ย
โหกูว่าละ
เฮ้ยเฮ้ย สวยสวยสวย
สวยจ้า
มึงไหวจะไอสัตว์มึงเลยเหี้ยอะไรแต่กูเนี่ยเหี้ย อยู่ๆมันยิงเลยมันฆ่าเลยอ่ะไอ้เหี้ยไม่เดียดที่อะไรอ่ะมันยิงมั่วมันเลยกูอ่ะคือมันเลยกูอ่ะอันเนี้ย
เนียน
คือมันยังไม่ได้เอ่ยปากที่อะไรวิ่งมาถึงไงรู้ปากมันมันฆ่ากูเลยอ่ะ
ก็เขาอยู่
ไม่
เขาอยู่
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเฮ้ยนี่ไงลุงแปลกเป็น
หมดอะ
อยู่ๆมันก็ฆ่ากันเลยกูเพิ่งไปทำ
เรียบร้อย
quest มาไอ้ห่า
นี่ไงลุงแปลกเป็น
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
ผมไม่ตามลุงตั้งนานนี่เนี่ยลุงไม่ฆ่าผมว่าลุง
รวยจริง
เดี๋ยวรอบนี้กูนายอำเภอนายอำเภอนายอำเหี้ยกูฆ่าหมดอ่ะแค่นั้นแหละ กดไอ้เป็ดกดกด
ไม่ไหวแล้วจะตาย
กูบอกให้กด
ไม่ไม่แต่แต่ก่อนจะฆ่าลุงเนี่ยนี่ไงลุงแปลกเป็น
กูเดินมาจะมาตอแหลซะหน่อยอะแบบกูจะไอ้เหี้ยจะอยู่จริงๆฆ่ากูกดกดไอ้เหี้ยกูไม่ไหวละ ขอละกูขอปกติ ฮ่ากูได้ฆ่ามึงแล้วไอ้เหี้ย กูจะฆ่ามึงก่อนเลยไอ้เหี้ย คนหายอีกแล้วอ่ะ เช็คประชากรดีกว่า
แต่พี่เป็นนายอำเภอ
ใครเป็น
ดีนะคุณเรียกเช็คประชากรก่อน
ลุงแปลกอีกหรือเปล่า
เมื่อกี้มีใครอยู่กับไอปอนมั่งมีใครเห็นไอปอนไหม
มาลาอยู่บัตรพรมอยู่ข้างล่าง
เมื่อกี้ เมื่อกี้เราพี่เห็นปอนอยู่ข้างบนทางซ้ายแล้วก็
มี อ่า
แล้วมีใครเห็นศพไหมมีใครเห็นศพไหม
เจอมาละทางซ้าย ไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่รู้ไม่เห็น
ไอ้สัตว์เอ้ยสองตัวนกโดโดอะไร
ลุง มันแล้วคนที่เป็นเป็ดนี่
ฉันคิดว่าลุงแปลกนะ
ลุงแปลกไม่ชัวร์
เขา report เองได้ไหมลุงแปลก
ไม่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 ผมคือสารเตี้ยนะข้ามไปก่อนไหม
ฉันเป็นนายอำเภอฉันเป็นนาย
ผมพร้อม
หนูจะรู้ได้ไงถ้าหนูบอ
อำเภอ
ข้ามไปก่อนนะไอเป็ด
กว่าหนูเป็นฐานเตี้ย
<coughs> เอ็งเอ็งเอ็งกับลุงต้องไล่ฆ่าคนอะไรเนี้ยข้ามไปก่อนได้ไหม
ครับครับครับ ได้เลยได้เลย
ไม่แน่ใจว่าไอไอปอนหรือไอไอบาระแล้วใครมันเลือกกู
ได้ได้ได้พวกเราพันธมิตรกัน
ไอไอเป็ดมันเลือกกู
ความปลอพา ลุงแปลกแน่เลย ลุงเป็น
ไอ้เหี้ยใครวะไอ้สัตว์บอลก็เอ้ยไอ้ปอน
ลุงแปลกเป็นชัวร์
ไปไหนมา
ไม่หนูไม่ได้เป็น
ไม่ไปไหนมาพวกมึงสองตัวพวกมึงสองตัวเดี๋ยวกูขอรวมตัวรวม
ไม่ได้อยู่ด้วยกันหมดเลยเนี่ย
อย่านะ
ตัวกันรวมตัวกัน
อย่านะ
ไอ้เป็ดเอามาละกูเอาไอ้ปอนแค่นั้นแหละ
อย่านะ
เลือกเลือกเอา หรือว่ามึงไว้เป็ด
เอาหนูหนูไม่ได้เป็น
หรือมึงไว้เป็ดเฮีย
ไม่ใช่หนู
อย่าไปใช่จับ
ไม่ใช่หนู
เรียบร้อย
ไอ้เป็ดไอ้โง่มึงจะฆ่ากูทำไมเล่ากูก็บอกให้เลือกไอ้ปอนกับไอ้ไอ้มีบอกไอ้
หรือว่ากูจะ ก็หนูทำตาเหมือนจะฆ่าหนู
กู ไม่กูให้มึงเลือกสองคนน่ะคนละตัวไงเอ้กับลุงต้องไล่ฆ่าคนอะไรเนี่ย
ได้ได้ได้พวกเราพันธมิตรกัน
ไอ้เป็ดเอามาละกูเอาไอ้ปอนแค่นั้นแหละ
พวกเราพันธมิตรกันก็ลงตามท่าเหมือนจะฆ่าหนูเลยอะ
เป็ดเป็ดเป็ดเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนฟังนะฟังฟังอีโง่
พี่มาลาลุงแค้นให้
เย้ย
หนูนึกว่าหนูจะฆ่าหนู
ผม
ใครแหมมึงเล็งกูตั้งแต่เริ่มอะ แม่งแล้วบอกพวกกันไอ้เหี้ยพวกกันแม่ง
พวกเราพันธมิตรกัน
มึงไม่ต้องกดละตอนนี้กูเริ่มกดละ
เรา
เดี๋ยวเปลี่ยนให้
เป็นคนโดโด้นะไอ้สัส
อย่าใช้อารมณ์เล่นสิมันไม่ดีนะรู้ไหม
อย่าให้อย่า
เอ้ยอยาก
แล้วผมเป็นโดโด้ผม
ให้กูเป็นโด
หาคนเพิ่ม
โดนฆ่าวันนี้
อย่าให้กูเป็นโดโด้นะ
กดเลยนะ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 
มึงอะกู
ไม่ได้เล่น
กดเลยนะ
ให้สาสมใจแล้วนะโด
เลย
ไหมหา
โด้อะ ขอขอบคุณพระเจ้า กูชอบกูจะรักษาตัวเองให้ดีที่สุดกูรอเสิร์ฟอาหารเลยแค่นั้นแหละ
ลุงเป็นโดโด้ปะเนี่ยเออลุงไม่เป็ดเหรอ
อย่าโยมึงอย่ามึงอะเป็ดไอสัตว์อย่ามาใกล้กู
ลุง อะไร
มึงอย่าดื้อกับกูมึงอย่าดื้อกับกู
ลุงอย่าเออ อ่า
กูเรียกนะกูเรียกนะ
ลุงลุงฟังก่อน
ถ้ากูตาย
ลุงฟัง
ถ้ากูตาย
แล้วถ้าผมตายล่ะ
ถ้ากูตายเอนโซเป็นแค่นั้นแหละ ฟัง
ไม่
ฟัง
ไม่
ฟังอ่ะอ้าวไอ้เหี้ย
ไม่แล้วถ้าคนอื่น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลุงลุงเห็นใช่ไหม
พี่เลยก่อนค่ะลุงแปลก
ลุงลุงเห็นใช่ไหม
ต่อหน้า ต่อหน้าต่อตาไอ้สัตว์ต่อหน้า
ลุงเกิดผิด
ลุงเห็นใช่
ต่อตา
พี่จะฆ่าลุงแปลก
ไหม ลุงลุงเห็นใช่ไหมลุง
อ้าวโอเคโอเคโอเคง่าย
ลุงเกิดผิด
เกมมันง่ายนะอันเนี้ยเกมมันง่าย
อะไรวะ
ไอ้เดี๋ยวนะ
ลุง
ไอ้ปอนเป็นอะไรฮะ
หนูเป็นสารเตี้ยหนูเป็นสารเตี้ย
ใช่เหรอ
อ๋อ
อ้าว
เมื่อกี้หนูเปิดติดลำหนูกินหนูติดลำไงมันแดงเลยเมื่อกี้
เกีย
อ่าอ่าอ่า
ติดมา
แล้วทำไมมึงไม่ถามไม่ทวงมึงจะฆ่ากูอย่างเดียวเลยมึงเป็นอะไรกูเนี่ย ไอ้คุณไปไหนมา
ผมอยู่ห้องโถงครับ
แล้วไอ้มีบอกไอ้มันหายไปไหนอะ
เอ้าไม่รู้อ่ะ
เออว่ะ นาทีอะไรนาที
คุณเป็นชัวร์คุณเป็นชัวร์
กูว่าไม่ใช่ไม่น่าจะใช่
มาแล้ว
เออว่ะ
ไอ้ปอน
ครับ
กูน่าจะเป็นไอ้คุณ
ไอคนหรือเปล่า
ไม่ใช่ผม
กูว่าน่าจะเป็นไอ้คุณ
เฮ้ยไม่ผมอยู่ห้องโถงอยู่คนเดียวเลย
งั้นข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนได้ไหมข้ามไม่ได้ไรไอ้เหี้ย
อ่าอ่าได้ได้ผมผมเป็นนายอำเภอแค่นั้นแหละ
กูว่าเอนโซงั้นเอนโซ
ผมเป็นนายอำเภอ
อ้าวกูโดนอีกแกไอ้เหี้ยลุงแม่
ผมผมเป็นนายอำเภอผมเป็นนายอำเภอ
สมน้ำหน้าไอ้เป็ดอีเวน โดนซะบ้างเป็นไรไอ้เหี้ยไอ้ปอนยา
มึงคิดว่าใครเป็น เอนโซใช่ไหมเอ็นไม่เอนโซใช่ไหมเดี๋ยวจะได้ไปไอ้นี่ให้
เออ เออเอนโซไอ้คุณไอ้คุณดิไอ้คุณดิเหี้ยละ เรียกอาหารก่อนเลยงั้น
โอ้ย
ไอ้ลง
อ่า
กูเสียวมากเลยไอ้เหี้ยปอนบอกเอนโซมันจะไปหาเอนโซเลยสัตว์
เออพี่โซไม่ไล่ผมอ่ะ
ไม่มันถามเตี้ยไงก็ไม่รู้เอนโซเป็นไงจะไปไอ้นี่ให้ไง
ใช่เหรอเป็นเป็ดแล้วจะไปฆ่าหรือเปล่า
ฮะว่าไง
ไม่ไม่ไม่
ไม่ผมเดินถามไอ้คุณอยู่ว่าไอ้
อืม
quest ตบหมอนตรงโซฟามันทำยังไงผมตบไปแล้วมันไม่เป็นอ่ะมันไม่หายอ่ะ
อืม แต่ผมผมก็วิ่งหนีผมก็วิ่งหนี
ลูก ลูกแปดจะเป็นเองนะลูกแปดอะไรเสแสร้งอยู่
และและคุณมึงทำอะไรไอ้คุณมึงทำอะไรอ่ะ
มันเดิน
ไม่ผม
มันเดินตามผมอ่ะ
ผมวิ่งหนี
เออมันผมเดินตามมัน
ผมวิ่งหนีพี่โซ
แต่กูว่าไอ้ปอนน่าสงสัยมันเข้ามามันบอกว่าไอเอน
เออ
ไม
โซเป็นใช่ไหมผมจะไป
่ไม่ไม่
ฆ่ามัน
เอนโซใช่ไหมเอ็นไม่เอนโซใช่ไหมเดี๋ยวจะไปไอ้นี่ให้
เออเอนโซบอกแกแล้วมันก็ไป
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยผมผมว่าพี่ปอนอะเป็นพี่ปอนอะเป็นพี่ปอนอะเป็น
เออกูว่าไอ้ปอนกูว่าไอ้ปอน
เอาเอาฆ่าละฆ่าละ
เพราะเพราะว่าสารสารสารถ้าถ้าสารเตี้ยมันฆ่าคนแล้วมันใหญ่นี่ไงมันแบบมันจะตายต่อหาพ่อตาไปนะเออใช่มัน
มันได้ครั้งเดียวครั้งเดียวไม่ใช่เหรอ
ไปครั้ง
จะได้คนเดียวเลย
ไอ้เหี้ยเล่นก่อนไหมล่ะ
พี่ปอนพี่ อ้าว
มึงจะเล่นก่อนไหมล่ะ
ไม่ใช่แล้ว
เอาผมกดไปแล้วดิ
ไอ้เหี้ยเสี่ยงว่ะ
เป็นเป็นเป็น
กูเลือกไอ้
เรียบร้อย
ชนะแน่
ใครไม่ถึงใครชนะ
มันเนี่ย
โดโด้เหรอ
เอ้าเอาเวละไอ้สัตว์คุณ
กูเด้
ไอ้คุณไอ้เหี้ยไอ้ควาย เหี้ยคุณ เหี้ยละ
เธอนั้นอยู่นี่เอ้าเธอนั้นอยู่ไหน เธอไปทำอะไรตรงนั้น
อ้า
ฮะ
ไอ้ลูกไปนะ
<laughs>
ลุงแม่มึงอ่ะมึงมาฆ่ากูทำไม
เอนโซบอกแล้วไอ้เหี้ยเอนโซเป็นชัวร์
มึงมาฆ่ากูทำไม
ฟังนะ มีแต่ควาย พวกเราพันธมิตรกัน
เออ
ไม่ไอ้ควายอ่ะฆ่ากู ไอ้เหี้ย
อีกู
แม่งวิ่งวิ่งมากูไอ้ลุงเป็นปุ๊บ
กูตาย กูตายเห็นจะจะ
กูอีกแล้วไอ้สัส
กูตายเห็นจะจะบอกข้ามไปเถอะ กูงงเลย
ไม่ไอ้ปอนไม่ใช่ไม่ใช่ปอนมันเป็นเอนโซ
ถ้า ถ้าถ้าลุง
หนูไม่ได้เป็นหนู
แต่ผม
แปลก
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้ฟัง
แม่จะโดนด่าไหม
เอนโซเป็นเอนโซเป็น
เอนโซเป็น
อืม
เอนโซค่ะอะไรนะ
ไอ้ปอนเป็นคนฆ่ามึงเป็ด
เออ
กูเพิ่งด่ามึงควายสัตว์
เธอเรื่องเดียว
ทุกวันเนี้ยฆาตกรไม่ฆ่ากูสักตัวนะกูบอกตรง
นี่ไงลุงแปลกเป็น
หรือมึงว่าไอ้เป็ดเฮียอย่าไปใช่ดับ
ไม่ใช่หนู ไม่ใช่หนู
Rasa sakit, rasa sakit. Angin tuh.
อ้า มีแต่พวกเฮียอะไรไม่รู้มาฆ่ากู
เออ
ก่อนเลยเฮีย
ขอไปฉี่ก่อนแป๊บนึง